สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วยและหลายๆท่าน ที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ <coughs> โอ้ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็นะคะ กับเรื่องทางภาคใต้เราก็ยังจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนอะพี่น้องชาวเรานะคะ แล้วก็วันนี้อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีบ้านหลิงออมนะคะ บ้านคู่ปันรักปันน้ำใจหลิงออมเบสเฮาส์ไทยแลนด์นะคะ part 1 แสดงว่ายังมี part 2 part 3 part 4 part 5 อะไรไป จัดรถบรรทุก6ล้อ2คัน ออกจากกรุงเทพวันนี้นี่แหละนะคะ ตอนเวลาเที่ยงวัน ปลายทางจะไปที่ศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ บ้านคู่หลิงออมที่ไทยบอกว่าขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักผู้ใจดี หลิงหลิงควง ออมกรณภัทรและคุณรส ผู้สนับสนุนเพิ่มเติมในการจัดเช่ารถบรรทุก6ล้อ เพื่อนำพาความห่วงใยและสิ่งของจำเป็นทั้งหมด ไปส่งถึงมือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัย พร้อมขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการร่วมบริจาค ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของหรือเงิน ทุกน้ำใจล้วนมีความหมายอย่างยิ่ง และจะถูกส่งต่อเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยต่อไปค่ะ ปรบมือค่ะ นี่หลิงออมปันรักปันน้ำใจนะคะ ก็ผู้สนับสนุนหลัก ก็น้องหลิงน้องออมแล้วก็คุณรถ ขอบพระคุณในน้ำใจนะคะ ขอให้การปันรักปันน้ำใจในครั้งนี้ก็ยิ่งส่งเสริมน้องนะคะ ให้ปังๆขึ้นไปแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ พี่น้องชาวใต้หลายคนนะคะ ที่เป็นแฟนคลับหลิงออมบอกช่วงนี้ไม่มีอารมณ์นะคะ จะมาจิ้นอะไรเลย ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจนะคะ ยังไงขอให้รอดปลอดภัยให้ฝนหายตกนะคะ ไปที่อื่นเลยลมพัดไปที่อื่นเลยลงทะเลอะไรไปเลยนะคะ ฝนนะพอได้แล้วนะคะ ปลายปีแล้วนะ แล้วก็ให้น้ำก็ลดเร็วๆด้วยนะคะ จะได้กลับมานะ มาฟื้นฟูกันนะคะ ยังไงก็ส่งใจไปถึงภาคใต้ ได้ยินว่าไม่ใช่แค่ภาคใต้นะ ยังมีที่อื่นอีกหลายจังหวัดด้วย ที่รองรับน้ำฝนนะคะ น้ำท่วมที่มันไหลบ่ามาจากทางเหนือไหลๆมานะ จะเข้ากรุงเทพก็มีที่เอได้ยินมีอยุธยาด้วยอ่ะนะ ก็ทุกที่อะค่ะนะคะ ขอเอาใจช่วยนะ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ในเร็ววันด้วย รีบๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราก็มาติดตามกันอย่างใกล้ชิด เพราะนี่เขาเขียนเลยว่า part 1แสดงว่ามันยังจะมี part 2 part 3อะไรอีกอะนะคะคนไทยไม่ทิ้งกัน แล้วก็แฟนคลับน้องที่ต่างประเทศก็น่ารัก ช่วยกันแปลเป็นหลายภาษาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ทั่วโลกก็น่าจะทราบแล้วล่ะนะคะ ช่วยอะไรยังไงเราก็เป็นประชาคมโลกเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่แค่คนไทยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นชาวโลกเหมือนกันแหละนะคะแล้วก็ล่าสุด โอ้โห ดูข่าวฮ่องกงก็ไฟไหม้ใหญ่ ใช่ไหม แบบลมมันแรงอ่ะ ช่วงนี้เข้าหนาวแล้วอ่ะ ลมแรง โอ้โห ไหม้ใหญ่แบบ ตอนแรกแต่ละคนนึกว่า AI ทำ เป็นแบบ AI ไม่ใช่ของจริงของจริงค่ะ โอ้โห น่ากลัวนะ ปลายปีนี้ โอ้โห นะ ก็เอาใจช่วยด้วย ก็บ้านเกิดพี่หลิงอะค่ะ โอ้ย นะคะ เห็นแต่ละข่าวแล้ว อ่ะ มาดูกัน คราวนี้คลิปนี้จะนำเสนออะไรเอ คืออย่างที่เอบอกนะ พี่สาวเวียดนามน่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างเก็บสถิติตัวเลข ไม่แพ้พี่สาวจีนเลย เขามีนะคะ เขามีความเก็บ detail เก็บข้อมูล เก็บ Data อะไรพวกนี้เหมือนกับพี่สาวจีนเลย แล้วก็ชอบเขียนนะคะ เป็นประเทศที่ชอบเขียนบรรยายนู่นนี่นั่น คล้ายๆพี่สาวจีนถอดกันมาเลยอะ เวียดนามนี่ประชาคม พลเมืองเขาเป็นพลเมืองเท่าที่ดูก็คุณภาพนะคะ ชอบจด ชอบบันทึก ชอบนู่นชอบนี่ชอบนั่นนะ น่าจะนำไทยไปแล้วล่ะ <laughs> นะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็คือเดือนหน้าน่ะ เดือนหน้านะคะ หลิงออมจะไปออกแฟนมีตที่เวียดนามด้วย แล้วพี่สาวเวียดนามตื่นเต้น เพราะว่าน้องหลิงน้องออมอ่ะออกแฟนมีตที่ไรอ่ะ มันจะมีโมเมนต์อะไรสนุกสนุก น่าติดตาม น่ารักน่ารัก แล้วมันก็เลยชักชวนทำให้คนที่แบบอยากจะมาซื้อตั๋วแฟนมีตน้องอ่ะ เพราะว่ามันสนุกอ่ะ แล้วน้องร้องเพลงน้องอะไรน้องแบบกุ๊กกิ๊กอะไรกันอย่างเงี้ย คือมันคุ้มค่าตั๋วว่าง่ายๆนะคะ แฟนคลับน้องที่เวียดนามแต่ว่าเขาเขียนงี้นะ แต่จริงๆก็คือเอมานำเสนอไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบไปบลัฟคู่ไหนอะไรยังไงก็แค่มานำเสนอว่าเขาเขียนยังไงเขารู้สึกยังไงกันนะคะ เขาบอกว่าเอาจริงๆเท่าที่ดูเนี่ย อันนี้พี่สาวเวียดนามนะ ยังไม่มีคู่ GL ชาวไทยคู่ไหน สามารถจัดงานในเวียดนามโดยที่มียอดขายบัตรดีอย่างหลิงออมได้เลยอ่ะ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอก ไหน ไหน แล้วเราก็เลยมาดูกันนิดหนึ่ง เขาก็เอาตารางนี้มานะคะ ตารางอะไรอ่ะเอ นั่นน่ะสิ นะคะ เขาก็รวบรวมมานะ ก็ไม่รู้ว่ารวบหมดหรือเปล่า ตั้งแต่ปี 2024 อ่ะมาดูกันหน่อยนะคะ อันนี้ก็บอกว่าเป็นการรวบรวมจากพี่สาวเวียดนามไม่ได้เป็นทางการนะ เขารวบรวมเองนะคะ ก็ 50-50 ละกัน เอก็ไม่ได้ว่าแบบว่าต้องเชื่อ 100% แต่ว่าเขาอ้างอิงมาเราก็ลองดูนะคะ คู่แรกคือฟรีนเบกกี้นะคะ เป็นงานอีเวนต์ฟรีนเบกกี้ First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้นเมื่อวันที่ 20 มีนาคมปีที่แล้ว 2024 นะคะ ความจุที่นั่งนะคะได้ 1,041 ที่นั่งนะคะ ถัดมาคืออันดาลูกแก้วกับนุ่นแพรวาใช่ไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ เป็นชื่องานอีเวนต์ Love Senior First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนปีที่แล้วเช่นกันนะคะ ความจุสถานที่ 500 ที่นั่ง ถัดมาคือจูนวันวิมลนะคะ ชื่องานอีเวนต์ June's Lover จูนวันวิมล Fan Meet in Vietnam อันนี้ก็จุ 1,041 ที่นั่งนะ ถัดมาคืออิงลอดมาลินมีนา ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออีเวนต์ อ๋อ น่าจะเป็นซีรีส์น้องอะเนาะ Petty Shaw The Series First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้นปีนี้ค่ะ ต้นปี 25 มกราคม 2025 ความจุ 1,041 ที่นั่งนะคะ ถัดมาคือหลิงออมค่ะ ชื่อธีม Under the Moon หลิงออม First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้น 22 กุมภาพันธ์ 2025 ครั้งแรกก็จุเข้าไปเลย 2,300 ที่นั่งบวก เวียดนามตอนนั้นมีข่าวคราวเหมือนกันเนาะเขาขายแบบว่าเขาก็ใครๆก็ขายตั๋วแบบว่าถ้าเอจะไม่ผิดก็แบบจนนาทีสุดท้ายเหมือนกันนะใช่ไหมของหลิงออมน่ะ 2,300 ที่นั่งนะคะ ถัดมาคือลูกหมีซอนย่า LMSYA คาดว่านะลูกหมีซอนย่า ลูกหมีซอนย่า First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้นวันที่ 8 มีนาคม 2025 ความจุ 1,041 ที่นั่งนะคะ เขาชอบจัดนะ คนไทยไปจัดชอบจัดที่นี่เนาะสถานที่เนี้ยเบนทาเธียเตอร์ ขออภัยถ้าอ่านผิดเนาะจะ 1,000 กว่าที่นั่งนี่แหละ ถัดมาคือน้ำตาลฟิล์มนะคะ ชื่ออีเวนต์ My Muse น้ำตาลฟิล์ม First Fan Meet in Vietnam จัดขึ้นวันที่ 29 มีนาคม 2025 ความจุ 1,041 ที่นั่งเหมือนกัน ถัดมาฟรีนเบกกี้จัดขึ้นครั้งที่ 2 เนาะฟรีนเบกกี้ Unbreakable Connection in Vietnam นะคะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2025 กลางปีนี้นะ 500 ที่นั่ง ถัดมาฝ้ายพิรยานะคะ ชื่อธีม Love Letter with ฝ้ายพิรยา First Fan Meet in Ho Chi Minh 500 ที่นั่ง จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2025 อันนี้เดี่ยวเนาะ ถัดมา Milk Love Milk Love Milk Love Connected Hearts in Vietnam จัดขึ้นเมื่อวันที่ 2เดือน 8 ก็สิงหาคมเนาะ500 ที่นั่ง Milk Love อีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่ออีเวนต์ GMMTV Fan Day นะคะ 14 14 in Vietnam จัดขึ้นวันที่ 10 สิงหาคม 2025 อุ๊ยต่อกันเลยนะ Milk Love นี่ ครั้งแรกวันที่ 2 สิงหาคม ครั้งถัดไปคือวันที่ 10 สิงหาคม ครั้งที่ 2 เยอะค่ะ 1,041 ที่นั่ง ถัดมา เอมี่บอนนี่ GMMTV Fan Day นะคะ 26 in Vietnam จัดขึ้นเมื่อวันที่ 22 เพิ่งผ่านมาเองนะ 22 พฤศจิกายน 2025 1,041 ที่นั่ง และก็นะล่าสุดหลิงออมนะคะ จะจัดขึ้นวันที่ 13 ธันวาคม 2025 หลิงออม 2025 Fan Meet in Vietnam 3,500 ที่นั่ง สถานการณ์ตั๋วยังไม่รู้เลยอ่ะ ยังไม่ได้ไปตามเท่าไหร่คงไม่รู้สิ ไม่เห็นพี่สาวเวียดนามพูดถึงเลยอ่ะ 3,500 ที่นั่งเยอะนะ เยอะนะ โอ้ นะคะมาดูกันหน่อยเขาว่าไง เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มี GL คู่ไหนนะคะ ที่ยอดขายแบบว่า โอ้โห น่าประทับใจเท่าหลิงออมเลยอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันเขาว่าไงต่อ อันนี้หมายถึงความจุของสถานที่นะ แต่ขายหมดไม่หมดนี่อีกเรื่องนะ เข้าใจปะ ก็เขาใช้คำว่า capacity อะนะคะขายหมดไม่หมดอีกเรื่องเด้อนะ ไหนมาดูกันหน่อย เขาเขียนยังไงกันต่อ คอมเมนต์บอกว่า เธอพิมพ์ผิดนะ Milk Love GMMTV Fan Day 14 คือวันที่ 10 สิงหาคม 2024 ไม่ใช่วันที่ 10 สิงหาคม 2025 คือปีที่แล้ว เอก็ว่าทำไมนะคะ Milk Love จัดทีสองครั้งติดกัน ตกลงคนละปีนะ อันนี้มีคอมเมนต์มาแย้งก็น่าจะใช่ละค่ะ ดูทรงก็น่าจะใช่นะ อันนี้บอกว่า อันนี้เป็นข้อมูลจริงๆนะ เจ้าของโพสต์บอกข้อมูลจริงๆนะ ต้องยอมรับได้แล้วเขาบอกว่าแฟนมีตหลิงออมนี่มีราคาสูงด้วยนะ ฉันเชื่อว่าตั๋วจะขายหมดในช่วงคริสต์มาสเดี๋ยว เอ๊ะ ถ้าตามนี้น้องจัดก่อนคริสต์มาสแล้วจะขายหมดในช่วงคริสต์มาสคืออีหยัง ฉันจะงง อันนี้คอมเมนต์ไง ฉันคิดว่าทุกคนคงอยากได้ช่วง benefit อะเข้าไปให้ bye ไงนะ หวังว่าผู้จัดงานจะพิจารณาอีกครั้ง ก็มีข้อเรียกร้องนะในช่วง benefit ของแฟนคลับที่เวียดนามด้วย ไหน ดูนิดดูนิด อันนี้บอกว่าฉันไม่ได้มั่วนะเจ้าของโพสต์ฉันเอามีแหล่งที่มามาจากหนังสือพิมพ์เวียดนามท้องถิ่นนั่นแหละ นะคะก็เขาบอกว่าเขาดูประกอบกับ แผนผังที่นั่งด้วย โดยทั่วไปอ่ะจำนวนที่นั่งผันผวนบวกลบไม่เกิน500ที่นั่ง นะคะ เพราะมีคนมาแย้งเขาเรื่องสถานที่จัดอะไรอย่างงี้ไงเขาบอกเขาไม่ได้มั่วนะเขามีหาข้อมูลมา ก็มีคนแย้งบอกเฮ้ยแต่โรงละครที่จัดอะนะคะอันนั้นมันใหญ่มากเลยนะแต่ฉันไม่ได้ไป ฉันคิดว่าอีกที่หนึ่งอะคนน้อยกว่าก็คือเขาแย้งกันเรื่องสถานที่ความจุอะนะอย่างที่เอบอกเขาหมายถึงความจุสถานที่แต่ไม่ได้แบบว่าขายหมดไม่หมดอีกเรื่องเนอะนะ ไหน เขาเขียนว่าไงเดี๋ยวมาดูนะเขาบอกว่า ฉันชอบโพสต์ นี้มากๆเลยอะอย่างที่บอกไว้ในโพสต์ล่าสุดนะฉันชอบในเรื่องสถิติมากๆก็เลยชอบแบบรวบรวมสถิตินู่นนี่นั่นอีกอย่างตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเลยรู้สึกว่า เวลามันห่างกันอะเขาจะตามดีเทลตามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันยากหน่อย เขาบอกว่า ข้างบนที่คุณบอกว่าหลิงออมคืออันดับ2แล้วใครคืออันดับ1อ่ะฉันขอถามได้ไหมมันหมายความว่ายังไง <laughs> นะ ไม่นะหลิงออมเท่าที่ดูตามตารางนี้ก็คือความจุก็แบบ ก็เยอะกว่าเพื่อนเลยนะ ก็เยอะกว่าเพื่อนเลยนะแต่ว่าขายหมดไม่หมดอีกเรื่องเด้ออันนี้เอต้องย้ำนะเข้าใจป่ะแต่ความจุสถานที่ที่น้องจัดน่ะใหญ่กว่าเพื่อน เธอเข้าใจผิดแล้วจ้ะ เจ้าของโพสต์บอกว่าเมื่อเทียบกับคู่ GL Fan Meet ด้วยกันหลิงออมอะนะคะ sales power เป็น rank อันดับ1เลยคือพลังในการแบบขายตั๋ว นะแบบแฟนมีตน่ะอยู่อันดับ1ตอนนี้ไม่มีใครเอาชนะได้ไม่มีใครเทียบได้อะไรประมาณนี้นะ แม้ว่ามันอาจจะขายไม่หมด แต่ 3,000 ที่นั่ง 3,000 อะตั๋วแบบ 3,000 ที่นั่งอะในงานแฟนมีตเวียดนามอะ มันก็น่าประทับใจไปแล้วเรียบร้อยโอ้ยังขายไม่หมดนะถ้าดูตามคอมเมนต์นี้นะก็เป็นแค่คอมเมนต์นะ เราก็ฟังไว้อ๋อฉันเข้าใจผิดเองอ๋อโอเคโอเค คืออย่างที่บอกอะตารางที่เมื่อกี้เอาให้ดูอะมันเป็นแค่ความจุของที่ของสถานที่ที่จัด แต่ว่าขายหมดไม่หมดอีกเรื่องแต่ว่าใดๆก็คือถ้าคุณลองหาสถานที่จัดที่มันจุได้เยอะอะจะขายหมดไม่หมดอะแต่อย่างน้อยก็คือคนดูก็น่าจะ ก็น่าจะเยอะอะนะถึงแม้ว่าเอาจริงๆอย่างสมมติล่าสุดอะความจุของ แฟนมีตเวียดนามหลิงออมเดือนหน้าเดือน12เนี่ยจุได้ 3,500 ที่นั่ง ตีแบบว่าแบบต่ำๆเลยนะอะคนมาซื้อแค่ครึ่งหนึ่งก็เป็น 1,700 1,800 แล้วนะมันก็ยังเยอะกว่าสถานที่จุงานของคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เอแค่ไม่ได้ว่าจะบลัฟกันหรือจะอะไรแต่ใดๆอ่ะ ที่เอมองเอไม่ได้มองอะไรหรอกนะว่าแบบ ไข น้องแบบว่าโอ้โหอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เอมองในแง่ที่ว่าคุณดูสิ ศิลปินดาราชาวไทยทั้งนั้นนะคะที่ไปโกยเงินเข้าประเทศน่ะ ฟรีนเบคอันดาลูกแก้วใช่ไหมจูนอิงหลอดอิงหลิงออมลูกหมีซอนย่าน้ำตาลฟิล์มฝ้ายพิรยามิวเลิฟเอมี่บอนนี่ล้วนแล้วแต่เป็นดาราศิลปินสังกัดนะภายใต้บริษัทคนไทยทั้งนั้นน่ะ นั่นก็คือไปจัดแฟนมีตที่เวียดนามได้กี่อันเนี่ย2 4 6 8 10 12 15 15 15งานนะ2 4 6 8 10ประมาณ10กว่างานอ่ะอันนี้แค่เวียดนามเดี่ยวๆนะจะโกยมากโกยน้อยไม่รู้แหละแต่ก็คือโกยเงินเข้าประเทศไทยอันนี้ที่เอมองมากกว่าเอโฟกัสไปที่ดาราศิลปินชาวไทยไปโกยเงินจากเวียดนามเข้ามา ปกติอ่ะของไทยอ่ะมีแต่ให้คนอ่ะมาโกยเงินของไทยอ่ะออกไป ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสายเกาสายฝรั่งสายอะไรอ่ะมาโกยเงินที่ไทยทั้งนั้นแหละนะสายจีนก็มาใช่ไหมโกยเงินที่ไทยอ่ะจัดแฟนมีตอ่ะเอาแต่ตังแฟนๆชาวไทยไปนี่เราไปเอาตังของนะแฟนๆเวียดนามมาบ้างและนี่แค่ประเทศเดียวนะคะที่ดาราศิลปินชาวไทยอ่ะไปโกยเงินเข้าประเทศแล้วมันยังมีจีนมีอีกหลายประเทศเลยนะ ในเอเชียในตะวันตกอะไรก็มีอันนี้คือเม็ดเงินเข้าประเทศทั้งนั้นค่ะไม่ว่ามากหรือน้อยขายหมดไม่หมดไม่รู้ล่ะแต่มีคนจ้างงานอ่ะศิลปินชาวไทยดีใจหมดตอนนี้เราต้องโฟกัสหาเงินเข้าประเทศเพราะว่าตอนนี้ประเทศเราต้องใช้เงินเยอะไหนจะต้องแบบว่าใช่ไหมเกิดเรื่องเกิดราวเกิดอุทกภัยนู่นนี่นั่นมันเงินทั้งนั้นละค่ะต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะถึงใครจะบอกว่าศิลปินเอาเงินมาก็เข้ากระเป๋าตัวเองไม่รู้แหละเอาเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเข้ากระเป๋าใครเข้ากระเป๋าบริษัทแต่เมื่อเขาขนเงินเข้ามาประเทศเขาอยู่ในประเทศไทยเขาก็จับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยเงินมันก็หมุนเวียนอะนะตอนนี้ประเทศไทยอย่างที่เอย้ำนะกระเป๋ารั่วนะไม่ว่ามากๆน้อยๆอ่ะต้องเอาเงินเข้าประเทศแล้วล่ะแล้วก็พยายามกินของไทยใช้ของไทยนะคะดาราศิลปินก็ดูของคนไทยค่ะนะจะสายต่างประเทศเข้ามาถ้าคุณอยากดูกำลังพร้อมนะที่จะ support ก็โอเคก็ตามความชอบเนอะชอบใครชอบมันแต่ถ้าเป็นไปได้นะคะเราต้อง ใช้ของไทยรักของไทยนะเราต้องช่วยกันเองแล้วล่ะอย่างเงี้ยนะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือถ้าเราแบบว่าปลุกค่านิยมอะไรอย่างนี้ได้มันจะดีมากๆเลยนะอ่ะคลิปนี้มาฝากกันตรงนี้ละกันใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ